เป็นเมียฝรั่งแต่งหน้าสวยทุกวันเลยนะคะ ต้องขอยอมรับค่ะว่าการที่ไหมแต่งหน้าแต่งตัวสวยทุกวันนี้ละค่ะทำให้ไหมมาอยู่จุดนี้ได้ค่ะวันนี้ก็จะมารีวิวเครื่องสำอางที่ไหมใช้นะคะว่าไหมใช้อะไรบ้างเนื่องจากมีคนทักเข้ามาเยอะมากค่ะว่าไหมใช้ของอะไรบ้างใช้ลิปอะไรก็ตามในคลิปเลยนะคะ ทุกคนตัวไหมเนี่ยเป็นคนที่เริ่มแต่งหน้าแต่งตัวสมัยที่ไหมเรียนมหาลัยนะคะ พอเรียนจบเนี่ยก็เริ่มแต่งตัวเหมือนเดิมค่ะทุกคนเนื่องจากว่างานที่ไหมทำเนี่ยคือต้องพบปะผู้คนค่ะแล้วก็ประสานงานงานราชการและงานเอกชนค่ะทำเนียบรัฐบาลเนี่ยไหมก็ไปมาแล้วนะคะ ทุกคนบางครั้งเนี่ยไหมก็ไปปลูกต้นไม้กับผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ เนื่องจากว่าไหมเนี่ยเป็นคนที่รู้สึกว่าการที่ไหมแต่งตัวดูดีเนี่ยเป็นการให้เกียรติตัวเอง ให้เกียรติกับคนที่เราไปพบเจอ รวมทั้งสถานที่ที่เราไปด้วยค่ะและนี่ก็เป็นเครื่องสำอางที่ไหมใช้ประจำนะคะ ทุกคนคือไม่แน่ใจว่าบางตัวนี่คือหมดอายุไปแล้วหรือเปล่านะคะ เนื่องจากว่าใช้มานานมากๆ ส่วนใครที่คิดว่าตัวเองไม่สวย หรือว่าไม่มีความมั่นใจในตัวเอง ลองตื่นมาแต่งหน้าดูนะคะ คุณจะรู้สึกว่าคุณนี่สวยขึ้นมากๆค่ะ ส่วนตัวไหมเนี่ยไหมสนับสนุนให้ผู้หญิงทุกคนดูแลตัวเองนะคะ ใครที่โสดเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะไปเจอผู้ชายข้างทางหล่อๆมาจีบก็ได้ค่ะทุกคน และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เราอาจจะเจอคนรู้จักค่ะ อันนี้คือพลาดไม่ได้นะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้นะคะว่าโอกาสดีๆมันจะเข้ามาหาเราตอนไหนค่ะ เราก็ต้องเตรียมตัวพร้อมตลอดเวลานะคะ และการที่เราแต่งตัวดีเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ส่งเสริมเรา แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเจอโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตอีกเยอะเลยค่ะ ส่วนตัวไหมเนี่ยเป็นคนที่รู้สึกว่าเวลาที่เรารู้สึกเศร้าเสียใจหรือว่าท้อกับชีวิตเนี่ยบางครั้งเนี่ยไปส่องกระจกเนี่ยก็ยังเห็นหน้าตัวเองดูดีอยู่ค่ะทุกคน วันไหนที่ไม่ได้แต่งหน้าเนี่ยไปส่องทีไรเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โห ชีวิตยิ่งเศร้ากว่าเดิมค่ะ เนื่องจากว่าชีวิตเศร้าอยู่แล้ว หน้าตาก็ยังเศร้าอีกค่ะ เพราะฉะนั้นการที่ไหมแต่งตัวดูดีและส่องกระจกเนี่ยทำให้ตัวเองดูดีเนี่ยมีกำลังใจในการสู้ชีวิตอีกเยอะเลยค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะสำหรับรีวิวการแต่งหน้าในวันนี้สวยไหมคะ?